วันนี้มีโพสต์ล่าสุดจากทางสื่ออาเซียนสกายไลน์นะคะ บอกว่าวันนี้จะมานำเสนอวัฒนธรรมการแต่งกายของกัมพูชาที่สวยงามแล้วก็มีสีสัน นี่คือชุดประจำชาติของกัมพูชา โดยชุดนั้นก็จะเป็นตามรูปภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วมาดูกันอีกคลิปหนึ่งคนนี้ก็คือเป็นเรียกว่าไอดอลชื่อดังของกัมพูชาเลยนะคะ เป็นนักออกแบบที่มีชื่อเสียง ซึ่งได้โพสต์คลิปนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่หลายๆคนทราบกันดี นั่นก็คือนครวัดนั่นเองค่ะ แต่ว่าดูการแต่งกายของคนที่มาเข้าร่วมงานสิคะ เป็นชุดแบบนี้ทั้งหมดเลย เหมือนกับว่าสั่งมาจากประเทศไทย ซึ่งไม่เหมือนกับการแต่งกายที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของกัมพูชาเลยนะคะโดยในคลิปนี้ค่ะ เขาได้เขียนบรรยายบอกว่านี่คืออังกอร์วัดแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา โดยบรรยากาศรอบนอกนะเพื่อนๆลองดู แต่ละคนเนี่ยมีการแต่งกายทั้งเสื้อผ้าธรรมดา แล้วก็มีการแต่งกายด้วยชุดที่มีสบายค่ะ คล้ายๆกับการแต่งกายของคนในประเทศไทย แล้วก็จะมีบางมุมนะคะ การนั่งเนี่ยสีกานั่งอยู่ระดับเดียวกับพระสงฆ์เลยนะคะดูแล้วก็ค่อนข้างจะขัดหูขัดตานิดนึงค่ะ ส่วนการแต่งกายนะคะ บรรยากาศที่เขาถ่ายมาให้ชม ก็เห็นได้อย่างชัดเจน ว่ามีทั้งการแต่งกายด้วยชุดธรรมดาทั่วไป และบางคนก็สวมชุดที่มีลักษณะเหมือนกับเป็นสบายค่ะซึ่งลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบังเอิญไปเห็นเนี่ย ใครๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่าชุดลักษณะแบบนี้จะต้องเป็นชุดไทยอย่างแน่นอน แต่ว่าก็น่าแปลกใจนะคะ ที่นำไปสวมใส่กันในนครวัด ซึ่งเหมือนกับว่าน่าจะได้รับความนิยมมากๆด้วยสิ เพราะว่ามีคนสวมใส่เป็นจำนวนมาก แต่ว่าดูแล้วก็น่าเห็นใจนะคะ ขนาดผ้าถุงที่ซื้อมาเนี่ย ท่าทางจะไม่ได้ซักแล้วก็ไม่ได้รีดทำความสะอาดอะไรเลยโดยมีหลายๆคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าแปลกจริงๆ วัฒนธรรมการแต่งกายแบบเขมรดั้งเดิม ที่ราชวงศ์ของกัมพูชาเคยใส่ เป็นชุดราชนิยมของกัมพูชา ไม่ได้เป็นเหมือนกับในปัจจุบันเลย ชุดที่คนเขมรใส่กันอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ชุดประจำชาติ เหมือนกับพวกเขาต้องการจะขายชาติผ่านทางวัฒนธรรมการแต่งกายหรือเปล่าก็ไม่รู้สิบางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าฉันรู้สึกว่าฉันคิดถึงตัวตนที่แท้จริงของกัมพูชาเหลือเกิน คนกัมพูชาทำไมถึงไม่รู้เลย ว่าปัจจุบันนี้ไปแต่งตัวเลียนแบบประเทศไทยมากเกินไป ทางทางที่ควรจะยึดถือตัวตนโบราณที่แท้จริง เหมือนกับว่าศิลปะการแต่งตัวดั้งเดิมของเขมรถูกโยนทิ้งไปหมดแล้ว บางคนค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าทุกๆคนจะรู้จักวัฒนธรรมการแต่งกายของกัมพูชา แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีธงแล้วก็จะไม่มีใครทราบเลย เพราะว่าไม่มีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเอง บางคอมเมนต์นะคะ ก็บอกว่าวัฒนธรรมดั้งเดิมของกัมพูชา จะมีการสวมชุดประจำชาติ ที่ใครๆก็รู้ว่าเรียกว่าซัมปอต โดยจะมีสีเฉพาะสำหรับแต่ละวันในหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งเคยมีการบันทึกเอาไว้ว่าชุดประจำชาติของกัมพูชาจะมีระบุตามสีเอาไว้ถึงเจ็ดวัน บางคนค่ะ ก็บอกว่ากัมพูชาตอนนี้การสวมใส่และการแต่งกายแทบจะไม่มีขนบธรรมเนียมประเพณีแบบเดิมอีกแล้ว พูดจริงๆ ชุดแบบเดิมก็ดูสวยดี แต่แปลกมากที่ทำไมคนกัมพูชาถึงไม่ภูมิใจกับรากเหง้าของตัวเองบางคอมเมนต์นะคะ ก็บอกว่าเสื้อผ้าพื้นเมืองของกัมพูชาที่เคยใส่ตามฤดูกาลนั้นมีหลายยุค แต่ว่าทุกวันนี้คนกัมพูชาก็เลือกที่จะแต่งตัวสบายๆเหมือนกับผู้คนทั่วโลก แต่ไม่ใช่ชุดที่มีสบายนะ บางคนค่ะ ก็มาคอมเมนต์บอกว่าปัจจุบันนี้คนกัมพูชาพยายามแต่งตัวเลียนแบบประเทศอื่นขนาดดีไซเนอร์เองยังออกแบบมาคล้ายๆกับประเทศอื่นเลย เหมือนกับคนกัมพูชาเขาไม่สามารถมีความคิดริเริ่มและดึงเอกลักษณ์อะไรของตัวเองออกมาได้เลย บางคนค่ะก็บอกว่าขอบคุณนะจ๊ะที่คนเขมรมาใส่ชุดไทยแล้วก็ต้องเดินถือธงชาติ ถ้าเกิดไม่มีธงแล้วก็ชาติอื่นจะเข้าใจผิดอย่างแน่นอนบางคนก็บอกว่าถ้าไม่มีธงชาติต่างชาติเนี่ยเขาจะเข้าใจผิดว่าเป็นชุดไทย แต่ก็เข้าใจนะนับถือหัวจิตหัวใจของกระทรวงวัฒนธรรม และก็คนในวงการชุดไทยจริงๆ ตอนนี้เขมรออกมาใส่ชุดไทยกันหมดแล้ว เพี้ยนกันไปหมด ดูยังไงก็ไม่ใช่ต้นตำรับ ปล่อยออกมาได้ยังไง อยากให้ทางภาครัฐดำเนินการอะไรสักอย่าง ดูขนาดมวยไทยสิ พยายามจ้องจะเคลมให้ได้บางคนนะคะบอกว่าวัฒนธรรมการแต่งกายของชาวสยาม ตั้งแต่อดีตเป็นอย่างไร ปัจจุบันก็ยังเป็นแบบเดิมที่มีการอนุรักษ์เอาไว้ ไม่มีการเสแสร้ง ไม่มีการเติมแต่งเรื่องราว โดยทั้งหมดนั้นเป็นข้อเท็จจริง มีวิวัฒนาการที่ร่วมสมัย จึงสามารถรักษาเอาไว้ได้จนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะสมเด็จพระพันปี ทรงนำมาเผยแพร่การแต่งกายแบบไทยในต่างประเทศ ทำให้ชาวโลกนั้นรู้จักตราบนานมาถึงทุกวันนี้จารีตประเพณีไทยคือสุดยอดในสยาม ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ อยากให้มีการประกวดตัดชุดไทยประจำชาติในแต่ละปีด้วยค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไป บางคนนะคะ ก็บอกว่าชุดซัมปอตคนเขมรปกติก็ใส่อยู่ตอนได้รับเอกราชและอยู่มาวันหนึ่งได้ดูละครไทย หลังจากนั้นก็เลยเปลี่ยนใจรับเอาชุดคนอื่น แล้วก็อ้างว่าเป็นชุดประจำชาติของตัวเอง ซึ่งจริงๆชุดของประเทศเขาก็ดูสวยและเป็นเอกลักษณ์ แทนที่จะนำไปต่อยอดให้คนบนโลกนี้ได้รู้จัก แต่กลับไปก๊อปปี้ชุดของประเทศอื่น ซึ่งมีหลักฐานแน่นหนา แล้วก็ใส่มาตั้งแต่รุ่นสร้างเมืองสร้างประเทศ คนฉลาดฉลาดคงจะไม่หลงเหลืออยู่แล้วกระมัง บางคอมเมนต์นะคะบอกว่าเขมรย้อนไปช่วงยุคนี้ เจ้านายราชวงศ์ของเขมรยังมาพำนักอยู่ที่กรุงเทพเป็นราชบุตรบุญธรรมพระเจ้ากรุงสยาม อาศัยขนบธรรมเนียมตามแบบสยาม เขมรเพิ่งจะมาใส่ชุดสบายของไทย ตอนละครแม่การะเกดอ่อนแอนี่แหละ หลังจากนั้นก็จัดชุดสบายของไทยไปเต็มๆ อยากจะรู้จริงๆว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทำไมตอนนี้ถึงยังนิ่งเฉยอยู่ บางคนนะคะ ก็บอกว่าเพื่อนบ้านก็คงจะลืมบรรพบุรุษไปหมดแล้ว วัฒนธรรมเก่าของตัวเอง แต่ว่าตอนนี้ต้องดัดจริตมาสวมรอยวัฒนธรรมไทยไปใช้ คงจะน่าสงสารบรรพบุรุษของเขาคงจะเสียใจแล้วก็สาปแช่งทำให้ประเทศของเขาน่าจะไม่เจริญรุ่งเรืองเป็นแน่แท้ บางคนก็บอกว่าเรารักวัฒนธรรมที่งดงาม แล้วก็มีการพัฒนาปรับปรุงให้ร่วมสมัยมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนั้นอยู่ในสายเลือดของชาวสยาม ไทยก็คือไทย ไม่ต้องไปเลียนแบบใคร ประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของชาติใดมาก่อน จึงมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง ไม่มีวัฒนธรรมลูกผสม ไม่มีวัฒนธรรมร่วม และที่สำคัญการแต่งกายก็เป็นวัฒนธรรมที่ได้สืบเนื่องมาจากครั้งอดีตกาลโบราณ จากยุคสุโขทัยมากรุงศรีอยุธยา สืบเนื่องมายังกรุงรัตนโกสินทร์จวบจนถึงปัจจุบัน คนไทยไม่เคยลืมรากเหง้าที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์เอาไว้ให้ลูกหลาน เพื่อต่อยอดสืบสานวัฒนธรรมที่เป็นสมบัติตกทอดกันมา มีงานฝีมือที่เป็นรายละเอียดงดงามอ่อนช้อย ด้วยช่างฝีมือที่มีมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาด และต้องเป็นคนไทยเท่านั้น ถึงจะรู้ซึ้งคุณค่าอันเป็นมรดกไทย แต่ว่าทุกวันนี้มีบางกลุ่มที่ไม่รู้จักหวงแหนสมบัติของชาติ กลับจะยกให้เป็นวัฒนธรรมร่วมกับชาติที่เคยตกเป็นประเทศสราช เป็นอาณานิคมของคนอื่น เท่ากับเป็นการดูหมิ่นบรรพบุรุษอย่างไม่น่าให้อภัย บางคนค่ะ ก็บอกว่าชุดไทยนี่แหละ แสดงถึงสัญลักษณ์แห่งความเป็นไทย เป็นความงดงามของชาวสยามที่ลือเลื่องตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน และเพื่อนๆล่ะคะ เห็นภาพแบบนี้แล้วก็คลิปวิดีโอแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ คือแบบเห็นตอนแรกแล้วทนไม่ได้จริงๆ